ฉันขอบอกเลยว่านายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันเคยพบ
เป็นไปได้ยังไง เห็นได้ชัดว่าฉันอยู่ห่างจากขอบเขตปีศาจสวรรค์แค่เส้นบางๆเท่านั้น
ในสายตาฉัน ตราบใดที่ยังไม่บรรลุขอบเขตปีศาจสวรรค์ มันก็แค่มดปลวก
เวรเอ้ย ทันนรการ
ร่ายมนต์เหรอ
วันนี้นายจะต้องเสียใจที่บังอาจมาลองดีกับฉัน ในอาณาเขตทันนรการ พลังของฉันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น นายเตรียมตัวตายได้เลย ถล่มนภา
กระบี่ซานเทียน ไป
แล้วไง ก็แค่งั้นงั้น
หรอ
เกิดอะไรขึ้น หลังจากเปิดเกราะป้องกัน น่าจะเป็นฉันที่ได้เปรียบ ทำไม ทำไมกัน ชายคนนี้จู่ๆก็เก่งขึ้น นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆ เวรเอ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ